ดูนี่ตัวอะไรอ่ะ พ่อตัวอะไรเนี่ย
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ วัดป่าภูทับเบิกนะฮะก็เป็นวัดที่เพิ่งสร้างใหม่ๆนะฮะที่ภูทับเบิกสวยมากนะฮะข้างในสงบมากนะครับเดี๋ยวเราดูรอบๆว่ามีอะไร นะฮะ
20 บาทค่ะ
เดียวครับ
ชุดเดียวนะคะพี่บุ๋ม
ขอบคุณครับ
จ้านี่นะคะ
ครับ
สองชุดนะคะ
เราได้ดอกไม้แล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้กันประมาณ70 เมตรฮะ วัดอยู่ลึกนะฮะไม่มีไฟต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะฮะ เพื่อนสวยมากเลย โหสุดยอด จริง โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนๆ พวงมาลัยเต็มเลยเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราจะไหว้นะฮะ ตรงไหนก็ได้นะฮะ เรียงไปเรื่อยเลย เพื่อนๆนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมรู้นะครับว่าช่วงปีใหม่ ทำไมชาวพม่าถึงมาเยอะก็คือ ที่วัดป่าภูทับเบิกเนี่ยก็คือเป็นพระพุทธรูปเหมือนกับประเทศพม่าบ้านของเขาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อ สวยงามมากครับเพื่อนๆ
ตามสองคนมันขึ้นไปนู่นแล้วมั้ง
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามาทางด้านในนะฮะเจดีย์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในภาพเขาถ่ายบ่อยๆครับ นะมีพระนอนองค์ใหญ่ นะกำลังสร้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ